Primer ผิวหน้าเงาที่ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนนานขึ้นเนื้อที่บางเบาเกลี่ยด้วยมือก็ง่ายนะคะ
เป็น
tone up ปรับสีผิวขึ้นหนึ่งระดับเลยเห็นไหมพอเราลงแป้งฝุ่นลงไปมันก็จะกลบความเงาค่ะ
แต่
แต่ว่ามันก็จะมีความเนียนนะคะ ถ้าไม่ลงแป้งฝุ่นนะฝุ่นก็จะเกาะหน้าได้ง่ายนะคะผิวก็ต่างอยู่นะเดี๋ยวลองแบบที่สองนะคะ
แต่สี
ลง primer หน้าเงาตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยรองพื้นนะคะวันนี้หลินลองใช้รองพื้นลภาเทียบให้ดูนะคะรองพื้นลภาจะบอกว่าเป็นรองพื้นงานผิวที่แบบไม่อุดตันผิวด้วยดีมากนะคะ แล้วก็เนียนกริบแล้วก็ให้ความงานผิว พอมาใช้กับ <laughs> primer หน้าเงาอ้าวมันกลายเป็นแบบไม่ต่างกันเลยทุกคนหลินก็เลยใช้หน้าเนี้ยออกไปรับลูกเลยนะคะ ปัดแป้งฝุ่นแป้งพับทาลิปนะคะ ปัดแก้มนะคะ blush shading หน้าเรียวนิดนึงนะคะ เฉดสันจมูกให้โด่งๆ พุ่งๆขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นลุค everyday ที่แบบทุกวันเวลาอันน้อยนิดนะคะ รับส่งลูกอะเขียนคิ้วเดี๋ยวจะมาขยี้สอนเขียนคิ้วให้ฟัง อันนี้เป็นอายแชโดว์ที่ถูกมากแล้วก็ติดทนมากบอกเลยอะทุกคนหมดเวลาไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้มาใหม่